สวัสดีครับ วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเรื่อง การหาสัดส่วนนะครับ ในการหาสัดส่วนนี้ หมายถึง ประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วน เรียกว่าสัดส่วน เช่น A ต่อ B เท่ากับ C ต่อ D อ่านว่า A ต่อ B เท่ากับ C ต่อ D หรือ สาม ต่อ สี่ เท่ากับ หก ต่อ แปด หรือ สี่ ต่อ สาม เท่ากับ แปด ต่อ หก นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนต่อมาบอกว่าการหาสัดส่วนเนี่ยครับใช้รูปแบบเดียวกับการเปรียบเทียบสัดส่วน โดยใช้หลักการคูณไขว้นะครับ ตัวอย่างบอกว่าจงหาค่าของอัตราส่วน แปด ต่อ สิบเอ็ด เท่ากับ m ต่อ สามสิบสาม เขียนอัตราส่วนได้ แปด ต่อ สิบเอ็ด เท่ากับ แปด ส่วน สิบเอ็ด และ m ต่อ สามสิบสาม เท่ากับ m ส่วน สามสิบสาม วิธีทำ แปด ต่อ สิบเอ็ด เท่ากับ m ส่วน สามสิบสาม ให้ใช้หลักการคูณไขว้นะครับ เอา สามสิบสาม ไปคูณ แปด จะได้ แปด คูณ สามสิบสาม ส่วน สิบเอ็ด เท่ากับ m แล้วให้นำ สิบเอ็ด หาร สามสิบสาม ได้ สาม ครั้ง เท่ากับ m แล้วจะเหลือ แปด คูณ สาม เท่ากับ m เพราะฉะนั้น m มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ คำตอบคือ ยี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สองบอกว่าจงหาค่าของ y ในสัดส่วน แปด ต่อ y เท่ากับ สี่ ต่อ เจ็ด แล้ว เขียนอัตราส่วนได้ แปด ต่อ y เท่ากับ แปด ส่วน y และ สี่ ต่อ เจ็ด เท่ากับ สี่ ส่วน เจ็ด นะครับ วิธีทำบอกว่า แปด ส่วน y เท่ากับ สี่ ส่วน เจ็ด แล้ว ให้ใช้หลักการคูณไขว้เอา y ไปคูณด้วย สี่ แล้วเอา เจ็ด ไปคูณด้วย แปด นะครับ จะได้ แปด คูณ เจ็ด เท่ากับ สี่ วาย บรรทัดต่อมาให้นำ สี่ หน้า y ลงมาเป็นตัวหารนะครับ ก็จะได้ แปด คูณ เจ็ด ส่วนด้วย สี่ เท่ากับ y เอา สี่ ไปหาร แปด ได้ สอง ครั้ง เพราะฉะนั้น y ก็จะเหลือ สอง คูณ เจ็ด เท่ากับ y นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของ y มีค่าเท่ากับ สิบสี่ ตอบ สิบสี่ นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่าจงหาค่าของ a ในสัดส่วน อ่า a ต่อ เก้า เท่ากับ สอง ต่อ สาม แล้ว เขียนอัตราส่วนได้ a ต่อ เก้า เท่ากับ a ส่วน เก้า และ สอง ต่อ สาม เท่ากับ สอง ส่วน สาม วิธีทำ a ส่วน เก้า เท่ากับ สอง ส่วน สาม ใช้หลักของการคูณไขว้เหมือนเดิมครับ เอา เก้า ขึ้นไปคูณ สอง ก็พอนะครับ ก็จะได้ a เท่ากับ สาม เอ เท่ากับ สอง คูณ เก้า เสร็จแล้วให้นำสามมาหารนะครับ สอง คูณ เก้า ส่วนด้วย สาม เอา สาม ไปหาร เก้า ได้ สาม ครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง คูณ สาม หรือ a เท่ากับ หก นั่นเองครับ คำตอบก็คือ หก ตัวอย่างต่อมาบอกว่า จงหาค่าของ c ในสัดส่วน หก ต่อ แปด เท่ากับ เก้า ต่อ c เขียนอัตราส่วนได้ หก ต่อ แปด เท่ากับ หก ส่วน แปด และ เก้า ต่อ c เท่ากับ เก้า ส่วน c แล้ว วิธีทำ หก ส่วน แปด เท่ากับ เก้า ส่วน c นะครับ ให้ใช้หลักของการคูณไขว้ เอา c ไปคูณด้วย หก เอา แปด ไปคูณด้วย เก้า นะครับ เสร็จแล้วให้กำจัด หก ออกโดยการเอา หก ไปหาร เก้า คูณ แปด ส่วนด้วย หก หก เอา สาม หาร หก ได้ สอง ครั้ง นะครับ แล้วก็เอา สาม ไปหาร เก้า ได้ สาม ครั้ง ต่อมาเอา สอง ไปหาร สอง นะครับ ได้ หนึ่ง ครั้ง เอา สอง ไปหาร แปด ได้ สี่ ครั้ง เพราะฉะนั้น c จะมีค่าเท่ากับ สาม คูณ สี่ หรือ c มีค่าเท่ากับ สิบสอง ตอบ สิบสอง นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า จงหาค่าของ n ในสัดส่วน สอง เอ็น ลบสอง ต่อ สาม เท่ากับ สอง ต่อ สาม แล้ว เขียนอัตราส่วนได้ สอง เอ็น ลบสอง ต่อ สาม เท่ากับ สอง เอ็น ลบสอง ส่วนด้วย สาม และ สอง ต่อ สาม เขียนได้ สอง ส่วน สาม วิธีทำ สอง เอ็น ลบสอง ส่วน สาม เท่ากับ สอง ส่วน สาม แล้ว ใช้หลักของการคูณไขว้ นะครับ ให้ นำสามขึ้นไปคูณ สอง ส่วน สาม ก่อน นะครับ ก็จะได้ สอง เอ็น ลบสอง เท่ากับ สอง คูณ สาม ส่วน สาม แล้วให้นำสามมาหารนะครับ ทั้ง สอง จำนวนทั้งตัวเศษและตัวส่วน นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ สอง เอ็น ลบสอง เท่ากับ สอง แล้ว นะครับ ย้ายลบสองไป ก็จะได้ สอง เอ็น เท่ากับ สอง บวก สอง นะครับ เพราะฉะนั้น สอง เอ็น ก็เท่ากับ สี่ กำจัด สอง หน้า n ออกไปโดยการเอา สอง ไปหารนะครับ n ก็เท่ากับ สี่ ส่วน สอง นะครับ เพราะฉะนั้น เอาสองหารทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นสี่ก็จะเหลือแค่สองคำตอบของข้อนี้ n เท่ากับสองนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่าจงหาค่าของ n ในสัดส่วน สอง n บวกหนึ่ง ทั้งหมดหารด้วยสามเท่ากับ เจ็ดต่อสามแล้วนะครับวิธีทำ สอง n บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วยสามเท่ากับเจ็ดส่วนสามแล้ว นะครับ ให้ให้เราทำการแยก จำนวนออกก่อนนะครับอย่างเช่นบวกหนึ่งเนี่ยครับเห็นไหมครับก็กลายเป็น สอง n บวก สอง n ส่วนสามบวกด้วยหนึ่งส่วนสาม เท่ากับเจ็ดส่วนสาม แล้วเราค่อยกำจัดบวกหนึ่งส่วนสามออกไปนะครับก็จะเหลือ สอง n ส่วนสามเท่ากับเจ็ดส่วนสามลบด้วยหนึ่งส่วนสาม ก็จะได้ สอง n ส่วนสามเท่ากับหกส่วนสามแล้ว นะครับ ต่อมากำจัดสองส่วนสามโดยใช้หลักของการคูณไขว้ นะครับ ก็จะได้ n เท่ากับหกคูณสามส่วนด้วย สองคูณสาม นะครับ หลังจากนี้กำจัดสามโดยการเอาสามหารทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับต่อมาเอาสองหารทั้งเศษและส่วน นะครับตัวที่เอาสองหารหกก็จะเหลือสามครั้งตอบ n เท่ากับสามคำตอบคือสามนะครับข้อนี้ โอเคไหมครับ ตัวอย่างต่อมา บอกว่าที่นาแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้างห้าสิบสี่วา ถ้าอัตราส่วนของด้านยาวต่อด้านกว้างเป็นห้าต่อสาม ของที่นาแปลงนี้นะครับ วิธีทำ นะครับกำหนดให้กำหนดให้นะครับ ในส่วนของด้านยาวเท่ากับ x นะครับอัตราส่วนของด้านยาวต่อด้านกว้างเป็น x ต่อห้าสิบสี่ ก็จะได้นะครับสัดส่วนออกมาเป็น ห้าส่วนสาม เท่ากับ x ส่วนห้าสิบสี่ เสร็จแล้วนะครับใช้หลักของการคูณไขว้เหมือนเดิม เอาห้าสิบสี่ขึ้นไปคูณกับห้า แล้วก็เอาสามไปหารนะครับห้าสิบสี่ เท่ากับสิบแปดแล้ว เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับห้าคูณสิบแปด นะครับหลังจากนี้เสร็จแล้วผลคูณของ x นั่นก็คือห้าคูณสิบแปดได้เก้าสิบนะครับคำตอบของข้อนี้คือเก้าสิบนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่าโลหะผสมชนิดหนึ่งประกอบด้วยทองและทองแดงในอัตราส่วนห้าต่อเจ็ด ถ้าส่วนผสมของทองเป็นยี่สิบห้าส่วนจะมีทองแดงกี่ส่วน สมมุติให้ทองเท่ากับ x อัตราส่วนของทองต่อทองแดงเป็นยี่สิบห้าต่อ x เขียนสัดส่วนได้ดังนี้ ห้า ส่วน เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน x นะครับ ใช้หลักการคูณไขว้ ก็จะได้นะครับ เอา x ขึ้นไปคูณ ห้า จะได้ ห้า x เท่ากับ เจ็ด คูณ ยี่สิบห้า กำจัด ห้า x นะครับ ก็จะเหลือ x เดียว เอา ห้า ไปหาร เพราะฉะนั้นเอา ห้า หาร ยี่สิบห้า ได้ ห้า ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ห้า คูณ เจ็ด แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ x มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นตอบได้ว่าจะต้องมีทองแดงอยู่ สามสิบห้า ส่วนนะครับ ขอบคุณครับ